ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพามาชมไม้อโกลนีมากอใหญ่ๆนะคะ บางต้นแตกหน่อเยอะแล้วค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ วันนี้ชมต้นไม้ที่อยู่ในสวน พร้อมกับเล่าประวัติความเป็นมาของต้นไม้แต่ละต้นอย่างย่อๆนะคะ อย่างต้นเงินเต็มบ้านนี้นะคะ ปลูกไว้เมื่อประมาณสองปีที่แล้วค่ะ จากกิ่งเล็กๆกิ่งเดียว ตอนนี้เต็มบ้านจริงๆเลยค่ะ การดูแลไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงให้มีที่ร่มรำไร แล้วเลี้ยงเขาไว้ในกระถาง ลืมรดน้ำเขาก็เจริญเติบโตค่ะ มีใบใหญ่ใบที่สวย ใบอวบน้ำนะคะ อยู่ในกระถางนี้ซึ่งเป็นกระถางใบใหญ่นะคะ คงไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนแล้วค่ะ เพราะว่ากระถางดินเผาหนักมาก และตรงนี้เขาก็แตกกอได้ดีนะคะ แตกกอไปรอบๆทรงพุ่ม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรนะคะ เป็นกอใหญ่มาก ต้นบัลลังก์เงินอยู่ในกระถาง ปากกว้าง สิบห้า นิ้ว ต้นบัลลังก์เงินก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เจริญเติบโตได้ดีในที่แสงร่มรำไร ต้นนี้ ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ คือวางไว้เฉยๆค่ะ รดน้ำบ้างเป็นครั้งคราว ไม้กลุ่มนี้ไม่ชอบรดน้ำแฉะนะคะ ให้รดน้ำเป็นครั้งคราว อย่ารดน้ำทุกวันจนแฉะ หากรดน้ำจนแฉะโคนจะเน่า รากจะเน่าค่ะ ต้นอุดมทรัพย์ต้นอุดมทรัพย์นี้ย่าย่าย้ายเขาออกมาจากที่ร่มรำไรใต้ซาเลนนะคะ มาอยู่ใต้ร่มไม้ต้นพุดตูม บางครั้งก็จะมีดอกพุดตูมหล่นร่วงมานะคะ ช่วงนี้อุดมทรัพย์กำลังมีดอกค่ะ นี่เป็นดอกครั้งแรกของเขานะคะ ต้นอุดมทรัพย์มีดอกที่น่ารักค่ะ คือกลีบดอกบานออกไม่ได้ห่อหุ้มปิดนะคะกำลังแตกหน่อหน่อลูกๆหลายหน่อทีเดียวนะคะ จึงทำให้ดูเป็นกอใหญ่ ต้นนี้ชื่อเศรษฐีเงินล้านหรือเศรษฐีรวยทรัพย์ บางชื่อของต้นไม้ก็จะชื่อซ้ำๆกับพันไม้ชนิดอื่นนะคะ ต้นนี้มียอดหลายยอดค่ะ เพราะว่า มีหน่อหลายหน่ออยู่ในกระถางนี้นะคะกำลังแตกยอดผลิใบได้สวยงาม เป็นไม้ไม่ทิ้งใบ มีใบอยู่ตลอดเวลานะคะ พอใบพี่คลี่บาน ใบน้องก็เริ่มออกมา มาดูในกระถางกันค่ะดินในกระถางพร่องไปเหลือครึ่งเดียวแล้วนะคะ แต่ต้นก็กำลังเจริญเติบโต นี้อุดมโชคค่ะ อุดมโชคจะอยู่ใกล้กับอุดมทรัพย์ คืออยู่นอกซาเลนนะคะ แต่อยู่ใต้ต้นพุดตูม มาอยู่ข้างนอกก็อากาศดี แต่ต้องมีร่มไม้ใหญ่ให้เขาบังนะคะ อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ก็แตกกอได้ดีค่ะ อุดมโชคมีหน่อเต็มกระถางเลย หยกกาญจนา หยกกาญจนานี้ย้ายที่มาสามครั้งแล้วค่ะ เพราะลำต้นเขาเจริญเติบโตได้เร็วและใบที่แผ่กว้าง จึงย้ายมาหาพื้นที่ที่เขาสามารถกางใบโดยไม่ชนกับใบไม้ชนิดอื่นนะคะ และมีหน่อเกิดขึ้นสามหน่อแล้วค่ะ ต้นเศรษฐีแสงจันทร์หรือแสงจันทรา ต้นนี้ก็จะมีลำต้นที่ยาว สูง สวย มีใบที่แผ่กว้าง ใบสีเหลืองนวล ต้นนี้ยังไม่ออกดอกเลยนะคะ หงเหินก็เริ่มแตกหน่อแล้วค่ะ แต่เป็นไม้ที่แตกหน่อช้านะคะ แต่แตกหน่อแล้วหน่อก็เจริญเติบโตได้รวดเร็ว เกือบเท่าต้นแม่แล้วค่ะ หากต้องวางกระถางหงเหินไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีดอกหอม ดอกที่มีกลิ่นหอมของต้นไม้ใหญ่ที่ร่วงลงมาโดนใบของหงเหิน จะทำให้ใบของหงเหินเปื่อยค่ะ ต้นนี้ชื่อว่าเทพพนมนะคะ เทพพนมเป็นไม้ที่แตกหน่อยากค่ะ ใช้เวลานานมาก ต้นนี้กว่าจะแตกหน่อนะคะ หนึ่งปีกว่า และหน่อพอแทงยอดเล็กออกมานะคะ เป็นสิบวันจึงจะโผล่เป็นใบออกมาให้เห็นค่ะ แต่ใบก็น่ารักนะคะ ไม่ผิดเพี้ยนต้นแม่เลยค่ะ นี่ค่ะ มีใบเดียว แทงยอดแหลมๆอยู่ร่วมสิบวันนะคะ จึงแผ่ใบออกมาให้เห็นว่าเป็นหน่อเล็กๆของเทพพนม ด้วยพันไม้อโกลนีมาเป็นพันไม้ที่ดูแลง่าย ปลูกเพียงหนึ่งต้น เวลาผ่านไปสองปี ก็มีต้นไม้เต็มสวนอย่างนี้นะคะ แต่เขาเป็นพันไม้ที่เราไม่ต้องเอาใจใส่มากมายนักนะคะ เพียงแต่พรางแสงให้อยู่ที่ร่มรำไร เขาก็จะแตกหน่อ มีใบที่สวยๆ ให้เราได้ชื่นชมได้ทุกวันค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย